รักมา5 ปีเหรอคะคุณพ่อ มีแบบสไลด์ตังลงมาไหมคะ พูดเล่นนะคะคุณพ่อหยอกนะคะหยอกเป็นมุกขำๆ
อันนี้ไม่กล้าทักแล้ว อาจจะหายไปก็ได้ตรงนั้นน่ะ
พ่อพ่อแม่จ๋า หนูขอเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้วเดี๋ยวร้องรักมา5 ปีให้คุณพ่อฟังก่อนเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวคุณพ่อจะหาว่าไม่สไลด์ตังลงมาแล้วเดี๋ยวไม่ร้องให้ฟัง สักนิดหนึ่งนะคะคีย์ไหนเนี่ยจะขึ้นคีย์ถูกไหมคะเนี่ย รักมาก่อนใคร ขึ้นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมา5 ปี เขาคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้ รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายจำไว้เธอ ขอบคุณค่ะ